สมุดบันทึกของปู่
เฮ้ยงั้นแสดงว่าปู่อยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ แล้วปู่ไปไหนอ่ะ
หรือว่าปู่จะออกไปไหนคะ
เฮ้ย ไม่น่ะก็ข้าย้ำนักย้ำหนาแล้วว่าไม่ให้ลงมาแล้วไม่ให้ออกไปไหน
ปู่อาจจะออกไปแล้วก็ได้ครับเพราะว่าปู่ตั้งใจมาที่นี่เพื่อตามหาบางอย่าง
หาอะไร
เรือนนางสร้อยสุคนธา
ก็โตถ้าเป็นเรื่องนั้นน่ะไม่ต้องแอบไปเพราะข้าจะไปกับเขาอยู่แล้ว
อ้าวถ้าอย่างนั้นแล้วตอนนี้ปู่ไปไหนแล้วครับ
เฮ้ยถอย เห็นไหมนี่อะไร
หืม คืออะไรคะ
ก็ขนนกไง
แล้ว มันขนนกอะไรอะครับ
ขนนกนี้เนี่ยมันหมายความว่าอะไรล่ะครับ
อืม น่าจะไม่ใช่ก็ได้นะ ถ้าจิตของเอง เชื่อมกับปู่จริงๆแล้วแล้วก็ คาถาบทนี้ จะทำให้เอง เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับปู่ของเองก่อนหน้านี้ เอามือซ้ายวางบนสมุด เพ่งจิต เชื่อมกับปู่ของเอง
คุณพล คุณเห็นอะไร
ไอ้ขุน
พี่ขุนพลคะ ปู่ ปู่เป็นอะไรเหรอคะ
นกสีดำ มีนกยักษ์สีดำจับตัวปู่ไป
ไม่น่าเลยไม่น่าปล่อยมันไว้คนเดียวเลย
พ่อครับไอ้ ไอ้นกยักษ์สีดำนั่นมันคือตัวอะไรเหรอครับ
ถ้าข้าเดาไม่ผิด มันคือนกปีศาจ ที่ชื่อว่า โลหิตวิหก
โลหิตวิหก
ใช่ ที่มันได้ชื่อนี้ เพราะอาหารของมัน คือเลือดสดสด
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ